อุ้ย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 
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาหลุนปลาอยู่คิริมา
อืม
Sukhothai ครับพี่น้อง เขามาหมองไม้ทางอีกแล้วพี่น้องไปเลย แปลนเบิดเราตอนนี้คล้องพี่น้องเลย มองได้เห็นปลาบนบัวแน่ลงมา ทางพี่น้อง
มาทางกับบัได
เออมันกับบวนอยู่แต่บ่หัวมันสิเป็นปลาอย่างพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ นี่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 
อืม โอ้โห
เอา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  คุ้มค่าทางอยู่น้องบาทแรก
ติดกิ่งไม้วะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลัง มาลงมาใหม่พี่น้องมัน มันจัดทีจัดทางมันเป็นยังไงนะพี่น้อง ผมก็นะ ตามนี้ดี นี่ว่ามันนำมันสิเล็กนะครับ
<laughs> โอ้ย งามไหม
เออ มีปลาสอยอยู่ด้วยล่ะคุณเลย
เนี่ ยแต่โตอยู่ได้
ตัวงามอยู่ครับคุณนะ
อ่ะ
สอยปลากีเดือดครับผม มันเป็นจังซี่นะพี่น้องนี่มองมันเป็น
โลกโลกไง
อืม หกคงคำไปว่าไดพี่น้อง
อืม
มีต้นไหน
ตัวไม่ลาบ
ต้นไม่ยลาบนะครับผม
คิดว่าจะลึกไหม
อืมที่มันนำมันสิเล็กนะครับเข็มปลาบ่วน
เบือกเข้าไปอ้อ
คือสีมีแต่รุ่นนี้นะเบื้องส่งแล้วนี่
โอ้ยติดกิ่งไม้
ติดงาใหม่ครับครับครับ โอ้ ลงมาต่ำๆแล้วพี่น้องเลยป่ะ มา ตัวหน่อยก็ถอดแสบเพื่อกันนี่ละ
ปลากระดามก็ตัวโตอยู่เลยนะเห็นตัวนี้
เออปลากระด้างกับตัวใหญ่พี่น้อง บ่อยลงไปในน้ำนะครับบ่ได้ไปลงไปกวนมันบางหันมันก็ยังยังมีงาใหม่งาอย่างอยู่
ติดข้างบนนะไหมคะ ข้างหลังข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวหักออกเอา
หักออก
โอ้
โอ้ยนะ
น้ำพี่น้องเอ้ย
สาวอยากไปเต็มที่คิดว่าจะลึก
ดักเอาจังสิละ
โอ้
ครับจังไดก็ฝากไว้พี่น้องนะครับใครสนอกสนใจยอดำพิเศษยอขาพิเศษหรือจะเป็นกระโปรงยกย่อก็สอบถามเขามาได้ครับพี่น้อง
โอ้
หรือจะเป็นพี่น้องทางอ่าสปป.ลาวครับก็ทักไลน์มาสอบถามอะไรครับผม แค่ถามก็ดีใจแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวผมแจ้งราคาไปยังคอยตัดสินใจครับ ว่า ซื้อหรือบ่ซื้อนะพี่น้องถามราคาถามยังคำว่าได้ครับ เพราะมันต้องเสียค่าส่งใครยังมันมีค่าส่งเพิ่มออกไปอีกนะพี่น้อง น้ำมันเริ่มแห้งไปเลยพี่น้อง มันเพิ่นเพิ่นสูบใส่น้ำกับไอ้ใส่หน้านี่ก็
หมดแล้ว
หมดเลยพี่น้องนี่ เอาตักเอาปลาหน่อยแล้วพี่น้องมื้อนี้ เอ้าโดดไปแล้ว
อันโดดไปแล้ว
โอ้โห้
โอ ย อย่าเขย่าแรง
อืมกี่ตมพี่น้องเอ้ย เต็มนาครับ
เต็มตัวเบิด อย่าเขย่า
พวกปลากระดามปลานี่พี่น้อง
โอ้ยขี้ตมเนี่ย
เออ
ดีไม่กระเด็นมาทางนี้
ว่าทีเดียวผมจะลงไปโอ้ลงมาได้ลงมาได้เนาะ จมจม
ขี้ตมร้ายเลย
เออกี่ตมหลายครับ
เหวี่ยงเอา
เอากลับมาหม่องเก่านี่แหละ
<laughs>
จะได้หาที่
หามองยืนดีๆนะ
ยืนยากพี่น้อง
<laughs>
ไม่ใช่มายืนแถวนี้เบิ่งโยนไปพูดไป
เอา เอาไม้ไปวางวางวางก็ได้ปะ
มีงานใหม่อยู่นั่นเหยียบมองนี่ครับ
มืนไปน่ะ
อืม น้ำหน่อยๆแล้วมาต้มหลายครับพี่น้อง
ลงไปกันหนัก
ทีนี้พวกปลาสอยอยู่พี่น้องพวกปลาสอยไปยังเนี่ยฮะ ถัดไปมันเป็นผักตบนะครับมองนี่
ปลามกำบวนดิเดินลงมาได้ไหม
ปลามันแต่มันลง ลงบ่ได้พี่น้องเอ้า
ปลาโดด
จบจับจบชายพี่เอ้า มันตัวกันยกกันเนาะ
เห็นไหมมันลงได้ปะ
มันบ่วนอยู่ทางผุนนี่พี่น้อง
มันไม่เห็นเลยมันบังต้นอันนี้
อืมมันบัง นี่ดิ นี่ดิ
นี่ปลาสวยนะ
ปลาสอยพี่น้องเอ้ย
โตมันขึ้น คนละไส้กับเมื่อกี้เลย
พอได้อยู่ อาจจะ เอามาไว้ทั้งผิวบ่ได้นะพี่น้องมองไส้นะครับมัน บังกล้องนะครับผม อาจจะ เบิ้งมันเก๋ๆกลางๆเนี่ย เอา
เออจังสันเออเห็นไหมพอดีเลยเนี่ย
ตั้งแต่ย่อย่อไปนี่ก็เมื่อยแล้วพี่น้องเลย ต่อมาก็เป็นจังซี่เดี๋ยวพี่น้องข้องหาอยากหากินก็เป็นจังซี่แหละครับในวันพอมัน มันแห้งมันน้ำมันบ่มาแล้วครับเบิ่งทรงแล้ว
อืม
นี่จะสิแห้งลงแห้งลงครับพี่น้อง ก็
นอกจากล้อฝนนู่นน่ะ
เออหาฝนครับมาบวกมาจังซี่แหละ อันเพิ่งจังว่ามือมัน น้ำหน่อยน้ำยังเพิ่นบ่เอาก้อนก็พอได้พี่น้อง
<laughs>
แต่มัน เอาก้อนกันแล้ว
มาเหลือ
มันไกลบ้านนะครับมันไกลบ้านบอกยังไง
คง
ปลายังอยู่นี่โอ้ย ปลาขี้เดือดหน่อยไป มันไกลบ้านนะครับก็จะออกมาหอดได้พี่น้อง คลองแถวบ้านก็แห้งเบิดแล้ว <laughs> มันก็มีอีกคลองหนึ่งอยู่น้ำมันใสพี่น้อง เดี๋ยวน้ำมันลดลงกันหน่อยก่อน สิลองไปยกอยู่จักมือครับปลากับพ่อมีอยู่แล้ว เหยียบใหม่ครับพี่น้อง ใหม่ทางไหนเนาะ พี่
อือหือ
นี่เด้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 
อย่าเขย่านะ <laughs> ไม่ใช่อะไรขานี้มันเต็มอยู่ พี่แม่
อ่าดีเนื้อ
เขย่าไม่ได้ห้ามเขย่า ห้ามเขย่าเด็ดขาด
เออ
เขาถามได้ไหม
กับบ่ฮู้แล้วมันก็ ฟังบางทีก็ฟังบ่ออกพี่น้องบางทีผมก็ฟังบ่ออกนะครับ
อืมก็ฟัง
ก็นึกว่าเพิ่นเว้ากันสองคนน่ะนะบางหันเพิ่นมานำกันน่ะนะก็เลยบ่ได้ตอบเพิ่น
แมน เขาถามว่าได้เมา
อืม
ภาษาไทยภาษาภาษา Sukhothai เลยได้เมาเลย
ก็ ก็ฮู้ว่าได้ได้ยินอยู่ได้ได้เดี๋ยวมันยังว่าหันน่ะได้บ่นึกว่าเพิ่นมา เว้ากันสองคนนั่น
อืมเขาตะโกนถามได้เมา
เอออันนี้ก็บ่ตอบเพิ่นไป แล้วก็ปลาสอยพี่น้องสีคืออยู่ครับตัวน้อยก็จังติดทุกรอบอยู่ครับปลาสอย เดี๋ยวแล้วนี่เบิ่งสิย้ายเบิ่งทางผลพี่น้อง
เผื่อมันลงได้นะ
อืมหามันลงได้ลงได้ก็ถางอีกครับ แปรหมดคลองอีกแล้ว
ข้างบนน่ะเด้มันลงได้มันมีต้นพงด้วย
อืมลงยาก
มันมีป่าพงอ่ะ
เพราะปลามันอยู่ไอ้
อยู่แถวปากตบปุ่นอ่ะ
อืมบ่ตกนี่ละเอานี่ละเดี๋ยวก็ออกมาแล้วมันสิได้มันก็ได้
<laughs>
ยกหม้องใดมันก็ได้
ถ้ามันจะได้
อืม มันสิได้ แล้วก็ปลาสอยละทีละตัวสองตัวนะพี่น้อง เงียบเห็นเนาะรอบนี้
อืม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 
โอ้มีแต่ปลาหน่อยวะนี่ ตอนแห้งก็บ่ได้ขาต้มขี้ต้ม
มันจะเด่นมาใส่ทั้งคนนี่แล้ว
อืม มีแต่ตัวน้อยพี่น้องเอ้ยก็ได้เก็บปลาพี่น้อง
อืมปลากระดามมีตัวตัวเล็ก
ปลาไอ้
ปลากระดามหน่อยนะ
ปลากระด้ามน้อยครับ
คือบบวนดีแท้มึงนั่นไหม
เอาไปกินก็สิเอาไปจังกินมันตัวหน่อยครับ แล้วเอาปลาสอยแล้วพี่น้องเอ้ย
อุ้ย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 
โอ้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 ย โอ้โอ้ยพี่น้อง
โอ้คิดว่าไม่มี
โอ้ มาจากไหนอีกบ้านเพื่อนนี่ โอ้
โอ้โอ้ระวัง เอ๊บ
เอา
ดักไหนบ้าเนี่ย
โอ
เออ้
ย
เออติดติดติด
โอ้ยเอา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 
โอ้ วางก้อนวางยอก้อน
โอ้
เออ
มาจังได
อย่าจับมองว่า อืม เอาเก็บ
พี่น้องเอ้ย คุ้มอีกแล้ว
ใส่ดีๆ โอ้ มาได้ไงอ่ะ
เออ
มาแบบแปลกๆเว้ย ไม่คิดว่าจะมีขนาดนี้
ที่ว่าติดงานใหม่พี่น้องมาหันเนี่ย เออ หมานี่แหละพี่น้องมันเนี่ย คุ้มแล้วคุ้มแล้วครับ
คมคาทางลงมา
คุ้มค่าทางเลยพี่น้อง มาจังไดโบโดดโบยังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนแรกคิดว่าติดกิ่งไม้
เอาเอา โอ
เป็นไง้
พ่องูได้ปลาคนใหญ่พี่น้องเลย งูทั้งผมน้ำตอนมาหันที่มัน
กิ่งลงมา
ไล่กินเขียนครับ อ่า ยังมีเหลืออยู่ตัวนี้ใหญ่ปานนี่
<laughs> มาเลยเลยอะ
เออ
ตอนแรกคิดว่าติดกิ่งไม้ ยอก
พอยกขึ้นมายกขึ้นมาดึงดึงละหัววันปลา จะว่าสิปลาหยังบ่คิดว่าปลาคอนะ
อืม
คิดว่าปลาเข็งพวกปลาเข็งปลาน่ะมากกว่า เพราะมันคือมันตึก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 เลย อึ๊บเอา ได้ค่ายกกับพี่น้องเลย
ไม่คิดว่าจะมีขนาดนี้
อืม มันก็บ่โดดว่าหยังอะนะ
มันโดดไปทันเนี่ยมันอยู่มุมนู้นมันไหลลงมาข้างล่างเลย เอาเอาเอา
เพราะมันไม่ได้กระตุกเลยแล้วมังหัน
เดี๋ยวย้ายไปนั่งฝั่งนู้นก็ได้พ่อนะ
ฮะ
ได้ไปนั่งฝั่งนู้นก็ได้ อืม
เอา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  เอา
กี่ตัวแล้วเนี่ย สามตัว
สามตัวพี่น้อง อาจจะว่าได้เราใจปานไหนจะเป็นปลาสอยนะครับ สามตัวครับดักไปยังสิพี่น้องเอ้ย อาจจะไม่ได้ติดแบบเป็นตุ่มหรือว่าติด ดูๆครับโดนๆมาติดเชียร์พี่น้องก็พอได้อยู่ครับปลาสอย กระสีรุ่นประมาณนี้แหละครับ นี่พี่น้อง
นุ่นเป็นตาฮัก
อืมรุ่นนี้แหละครับ
ก็ยังดีมันยังติดอยู่
ผมก็สิดักไปเรื่อยพี่น้อง หอนเมื่อยยังไงก็กลับตอนนั้นนะครับบ่ไหวแล้วเมื่อยแดดหอนหลาย ครับ เศร้าหามหาพี่น้องเลย เดี๋ยวอีกเทื่อพี่น้องมาดูอีกเทื่อ ดักเอาปลาสอยนะครับปลากีเดียกับ
เมื่อกี้เดือดก็เงียบ
ที่สิบ่มีข้องนี่ มีปลาสอยนะฮะ
เงียบ
ปลากีเดียกับตัวน้อยๆฮะ อ่ามันฟุกเด็ดปลาคออีกพี่น้อง เออเออเออ
เออค่อยๆค่อย
อย่ามาขาดเด้อ
ๆอย่าอย่าเออเออค่อยๆค่อยๆค่อยๆหย่อนลงไปก่อนเออ
ดีแล้วพี่น้องเอ้ย งามไหม อย่าย่อขาดนะครับ
ต้องวางเอียงไปทางนู้นเออ
ขาดย้อนปลาบ่เสียดายพี่น้องมันขาดย้อนไม่เสียดายครับ ครับ จังไดก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องเอ้ย จังไดเข้ามาแล้วก็จิ้มให้ได้ครับกดไลค์กดแชร์ให้ได้เป็นกำลังใจให้ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อคลิปหน้าครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม